สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
ดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วจ้ะ วันนี้พี่โยก็ไปหาเห็ดเหมือนเดิมจ้ะวันอาทิตย์นะจ๊ะแต่ว่าเหมือนเดิมจ้ะพี่โยก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า <laughs> คนหลาย เดี๋ยวจะเก็บเห็ดไม่ทันเขาจริงๆเพราะว่าคนหาเยอะมากนะจ๊ะ วันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรเกี่ยวกับเห็ดเนาะนี่
แกงเห็ดจ้ะ
แกงแบบแกงเปรอะนะจ๊ะนี่ จะแกงแบบใส่น้ำปลาร้าไม่ใช่แบบน้ำใสนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นน้ำใบยะนางนะจ๊ะ
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า พริกกับกระเทียมจ้ะ
สูตรมันจะมีแบบน้ำใสน้ำข้นอะไรนะจ๊ะแล้วแต่ว่าช่วงไหนอยากทำกินแบบไหนนะจ๊ะ
แล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อย
พี่โยจะขออนุญาตถ่ายไกลๆด้วยจ้ะเพราะว่าโทรศัพท์พี่โยเข้าใกล้ไฟร้อนไม่ได้
ใส่ผงนัวจ้า
พยายามให้ดูสูตร การทำของน้องแนนนะจ๊ะ เพราะว่าไอ้ หม้อมันไม่เต็มเตานะจ๊ะที่ทำให้ความร้อนมันโดนโทรศัพท์อย่างเงี้ยจ้ะ
แล้วก็ใส่เห็ดไปเลยนะจ๊ะ
นี่เป็นเห็ดรวมนะจ๊ะที่พี่โยไปหามาวันนี้แต่ว่าพี่โยขายไปแล้ว1 กิโลนะจ๊ะ ได้มา200 บาทนะจ๊ะเป็นเห็ดรวม คือแบ่งขายแล้วก็ที่เหลือพี่โยเอามาทำกับข้าวด้วยจ้ะ จ้ะ
แต่หลายอยู่นี่แบ่งไปให้ยายด่า
แบ่งให้คนเฒ่าได้นะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่ว่าดอกมันบานแล้วนะจ๊ะวันพี่โยไปหาน่าจะเป็น ช่วงเป็นตุ่มแต่ว่าพี่โยไม่ได้แวะเข้าป่านั่นนะจ๊ะมัวแต่ไปอีกป่าหนึ่ง ทีนี้พอ มันกลายเป็นดอกบานเลยส่วนมากเห็ด ที่บอนพี่โยไปหาน่ะจะแค่ วันสองวันก็จะ แบบบานแล้วก็โรยเลยนะจ๊ะ ต่อไปที่น่าจะรอช่วงฝนนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยไม่แน่ใจว่าช่วงเสาร์อาทิตย์หน้าจะได้ไปหาไหม หรืออาจจะเปลี่ยนโปรแกรมเข้าทาง ป่านาจูดอะไรอย่างงี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวหาฝามาปิดให้น้ำเดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะออกนะจ๊ะที่ว่าเห็นน้ำน้อยๆนี่ไม่ใช่ว่า นั่นนะจ๊ะเดี๋ยวน้ำเห็ดออกเราก็จะนั่นเองเดี๋ยวให้น้องแนนไปหาฝามาปิดนะจ๊ะนี่ โอ้มาจ้ะต้มเห็ดน้องแนนก็เดือดเลยจ้ะ สีสันน่ากินจ้ะนัวดีจ้ะ
ไปก็จะใส่ผักชะอมลงไปด้วยจ้ะ
เป็นแบบแกงเปรอะนะจ๊ะที่ว่าใส่น้ำใบยะนางอะไรด้วยจ้ะ
ก็ไม่ได้ใส่แป้ง น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าด้วยโอ้นัวๆเลยจ้ะ
จ้าเดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวน้องแนนจะมีเมนูอะไรเอ้ยมีวัตถุดิบอะไรมาเพิ่มเติมด้วยจ้ะนี่
กากหมูจ้ะ
น้องแนนจะใส่กากหมูไปด้วยด้วยจ้ะนี่ เป็นแบบแกงเปรอะนัวๆไปเลยด้วยจ้ะบัดนี้ เห็ดนี่แกงใส่กับอะไรก็อร่อยไปหมดทุกอย่างเลยจ้ะขอให้เราแบบว่า มีไอเดียมีอะไรในการทำนะจ๊ะ ถึงจะแกงแต่ว่าเห็ดเฉพาะเห็ดโดยตรงก็อร่อย แกงใส่น้ำไอ้หน่อไม้ส้มน้ำใสก็อร่อยนะจ๊ะ
จ้าเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้ะ
อันนี้กากหมูอะไรก็สุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะโอ้ยกลิ่นหอมมาเลยจ้ะ
ใบโหระพาจ้า
ใบโหระพาแม่ลีนะจ๊ะตอนนี้กลายเป็นน้องแนนเลยจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแม่ครัว แนนเด้อจ้ะนี่ช่วง
ช่วงนี้ ว่างงานแล้ว
น้องแนนก็สามารถมาทำกับพงกับข้าวได้เลยจ้ะนี่ ส่วนนี้น้องแนนหยุดงานงดงานแล้วจ้ะงดงานตัดอ้อยได้เวลาทำมีเวลาทำกับพงกับข้าวนะจ๊ะ
อืม
มาเด้อจ้ามากินข้าวแกงเห็ดกับพี่โยเด้อจ้านี่
กำลังทำ
มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เมนูอะไรน้องแก้มมันนี่บอกดู
ต้มเห็ดรวมมิตรค่ะ
แกง
เออ <laughs> อันนี้เป็นแกงจะลูก
เออต้มก็ได้
ต้มถ้าเป็นต้มมันต้องเป็นต้มน้ำยำน้ำใสอะไรนี่เอาจะเป็นแกงนะลูกนะ
แกง
มากินข้าวกับน้องแก้มนะจ้า
ทำง่าย
มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่แกงเห็ดนัวๆเลยจ้ะนี่เห็ดรวมจ้ะวันนี้ มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ แกงเห็ดรวมเป็นผลงานของพี่โยกับน้องแนนวันนี้เองเลยจ้ะ สวัสดีจ้า จ้ะ พี่โยก็เสียดายด้วยจะอยากถ่าย FC ดูตอนไปเก็บตอนอะไรโจ้เลยจ้ะแต่ว่า ประเด็นพอไปปุ๊บนี่รถจอดเต็ม ถ้าพี่โยกับน้องแนนมัวจะถ่ายนี่ก็คือ เฮ็ดก็จะไม่ได้กันนะจ๊ะนี่ขนาดว่าสองคนก็ยังได้วันนี้ก็ จักจะพอ3 โลไหม เพราะว่าขายไปโลนึงนะจ๊ะ
ประมาณ2 โลนะ
ได้เฮ็ดผึ่งหวานเลย
อร่อย
โยก็ลืมเอาไอ้นั่นมา
โอ๊ย อยากลองชิมเห็ดอันเนี่ย
ลืมเอาถ้วยมาสดน้ำ
คือเห็ดอะไร
เห็ดโคน
เห็ดโคนเนี่ยลูก
อยากลองชิม ก็เคย
แซ่บ เหมือนเดิมเลยจ้ะไม่มีอะไรที่จะแบบ เปลี่ยนแปลงความอร่อยได้นี่นะ แกงเห็ดเต็มเลยของหนู
โอ้มันก็เหมือนกับไก่อ่ะต้มไก่
เห็ดผึ้งหวานก็อร่อยจ้ะ
กรุบๆดีนะ
ตอนนี้
เกี่ยวขาอ่ะขายังกรอบ
ดอกครับมันยังแข็งๆอยู่กรอบๆนะพี่เนี่ย
นั่นเลย
กรุบๆดี
แซ่บหลาย แปลกเลยเนี่ย แม่ ทำไมลองกิน
นี่เอาไหมเนี่ยขาเห็ดโคน
อยากลอง
นี่ดอกนี้เนี่ย
พอ
โยขออนุญาตไปดูถ้วยกันจ้ะอยากสดน้ำ แต่ว่าน้ำก็ไม่ค่อยมีดอกจ้ะนี่ <laughs> สงสัยจะโดนไอ้ กากหมูดูดน้ำไปหมดเนี่ย
แม่ไม่เหมือนเพาะด้วยเมื่อกี้หนูก็เข้าไปมันแตกเปาะเลย แซ่บเลย
แม่ก็ไม่เจอเห็ดเพาะสักทีเนาะจะเก็บมาแกงให้หนูก่อน
อร่อยฟินจ้ะ
นานๆทีจะได้กิน
นานก็ไหน <laughs> 2 วันนี้ได้กินแกงเห็ดมาตลอดเนี่ยได้กินเมนูเห็ดมาตลอดเนี่ย
ติดติด
เรากินแบบนี้ใช่ไหม
ติดติดกันเลย ไม่มีวันไหนพักก็เฮ็ดเลย ทุกวันทุก ปีนี้ว่าจะได้กินเฮ็ดของปีอ่ะ
ได้แล้วฝนหยุดตกละ ว่าฝนจะหยุด ประมาณ2 เดือนเนี่ย
มันเหนียว
อร่อยจริง
ไม่ค่อยเข้มเลยนะ
ๆตอน โยกินแกงเห็ดที่ไหน ชอบสูตรน้ำแต่เด็ดจ้ะ
อืม แม่มีเฮ็ดโคนยังไง
แต่ตอนแม่ให้ไม่เอาเนาะ แม่ก็กินเท่าไหร่
ก็มีเห็นแต่ดอก ถ้ามีอีถ้ามี
หาเลย
ใจอร่อยเนี่ย
อีคอนะ
ตอนแม่ตักให้แม่ยอมเอา
ยังก็นั่งไม่เชียว ไม่เอาหัว
โดนกากหมูมันไม่เป็น
อืม อร่อยถูกใจ
เอามา
อืม
เอาไปทอดมา
ก็ดูให้แม่ดีนะ
ตรงนี้แมรี่ก็ติดงานบุญในหมู่บ้านหลายจ้ะ
จะดูยังไงไหนที่คุณ
อืม
ที่เราไปเก็บได้เนี่ย
เฮ้ยคนอื่นไม่เก็บบ้านนั่นที่หนูไปนั่นแหละ
อย่างมันเป็นตัวหมานเลยเฮ็ดคน
หนูไม่ไปเลยไม่ได้เลย
นี่เห็ดอะไร มันคือเห็ดอะไรอะแม่
เห็ดกอ แดง
หนูอยากกินเห็ดโคนมาโชค
ลองให้แม่หาดูดู
ได้กินเห็ดโคนแล้ว เห็ดโคนแสบหลาย ขาไม่แสบ
อืม หายากแต่เห็ดโคนก็ อืม กลิ่นก็
อร่อยอร่อยอร่อย
เห็ดโคกเห็ดอะไรก็แกงอร่อยด้วยจ้ะนี่
นี่อ่ะ
ดอกมันแข็งดีอะ
นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ดีมาก
ขอน้ำแน่ เห็ดโคนแสบหลาย
อืม
แกงแบบนี้ก็อร่อยนะ
อยากกินแบบเนี้ยแกง
ถ้ารู้ว่ามันอร่อยเหมือนขาไก่กินอะแต่ว่าอะไรวะ
แกงเปิ้ใส่ ปลาร้าใส่อะไรเงี้ยใส่เผ็ด
ใช่ไหม
ต้มแบบน้ำใสมันไม่เข้ากันนะเนาะ
ใช่
แม่ได้ยินไหม
เพราะว่าที่ว่าชอบกินแบบนี้เพราะอะไร ตอนสมัยอยู่รถทัวร์ พวกพี่คนขับรถอะไรเนี่ยเขา รถได้จอดพักเนาะเขาเลยแกงเขาให้ไปกินด้วย อร่อยนั่นแหละจากนั้นมาเลยชอบเลย ตอนแรกก็ยังถามเขาอยู่ว่า แกงใส่ปลาร้าได้แล้วนะพี่ เขาบอกใส่ได้วะ
มันนี่อร่อยยันตรงชัน
ว่าเขามีวางขายตรง บ้านอะไรที่ว่ามีปลาตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะเขาลำเป็นมาด น้องพระองค์คืออะไร เดี๋ยวเขามีเห็ดป่าวางขายนะเห็ด
อร่อยยันมื้อเที่ยงหมอ หนูอร่อยจนเขาหมดชามแป๊บเดียว
เออก็ชอบนะแกงแบบนี้
เออ
น้ำหนักเท่าไหรเลยตอนนี้
กูยังไม่ได้ อยากช่างนะแก จริงอ่ะ
หนูมีความคิดว่าอยากลดน้ำหนักอะไรหรือไม่
เออ
หนูไปกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ว่า ตอนหนูตัวน้อยๆน่ะ
อย่าพูดหนูจำได้อยู่ทางมือ
อืมแต่หนูห้ามใจไม่ไหวนี่ เห็นอะไรหนูก็อยากกินดะกินดาถูก กินแค่พอรู้ว่า อยากกินแล้ว
ถ้าขับจักรยานมันจะหลุดได้ไหม
ตอนนี้ยังกินอยู่ก็หลุดไม่ได้ค่ะ
ง่ายเถอะคุณ
พอแล้ว
เอาอีกแล้วนี่
เมื่อกี้โดนตอนพริก หนูขับจักรยานเกือบทุกวัน แต่เมื่อวานก็ขับนะ แต่วันนี้ไม่ได้ขับ
เดี๋ยวขอสดแกงเห็ด เล่นๆนี่แหละจะอร่อยดี
ตอนหนูรู้ไหมใครชิมคนแรก หนู
ไม่อาย
หนู ต้มอ่ะ ชิมคนแรก
แอบชิมก่อนนะ
หนูถามแม่แล้วแม่ก็บอกได้หนูก็เลยชิม ไปโฉกพอหนู อันนี้ปุ๊บไปโฉกมาพอดี แม่ ไม่น่ากินเห็ดโคนตรงฟันหนาเลย
ได้ความหวานของเห็ดมาเลยเด้อจ้ะนี่นะ ขนาดว่าไม่ได้แกงไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่อะไรเลยจ้ะความหวานมาแบบ
หนูรู้ความหวานมาจากเห็ดอะไร
อะไร
เห็ดโคน เห็ดโคนหวานจ้อยเลย
อืม กากหมูก็อร่อยดี
แต่ถ้าเห็ดโคนกินบ่อยๆ มันอาจจะเบื่อบ้าง ใช่ไหม
กินแกงเห็ดไปหลายอร่อย อร่อยขึ้นเวอร์
สมก็ที่ว่าไปหามาตอนแรกก็ตัดสินใจกัน สองคนก็ต้องแน่ว่าไปดีหรือไม่ไปดีเพราะว่าไปวันแรกก็เชียงแดดมาหน่อยแล้วจ้ะ
วันนี้ได้เห็ดอะไรมาบ้างคะ
นี่เห็ดรวมเลยหลายอย่าง
น่ามีเห็ดเพาะด้วย เห็ดเพาะด้วย เร็ว เร็ว
กินหลายจน
ไม่ใช่คะ เร็ว โอ้ยอะไร อืม อืม นี่ก็ชาแนล
ก็คืออะไร
ไม่รู้จัก
เฮโล
เฮโล เฮโล โคเล
กบอบอบ อันนี้คางคกอ๊อกอ๊อก
<laughs>
อ๋อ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  โอ้ยอิ่มจริงนะจ๊ะนี่ สดแกงเห็ดด้วย วันนี้เหลือแต่ตอนกากหมูนะจ๊ะ น้องแนนว่าจะกินกากหมูก็ไม่กินนะจ๊ะ กินแต่ตอนเห็ด
หนูมีสาระ มีเหมือนอึ่งอีกอย่างหนึ่ง
เออ ก็นั่นเดี๋ยวหนูรู้ตัวเหมือนอึ่ง ทำไมหนูยังกินดีแท้
<laughs> หนูเป็นอึ่งไง
กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยจ้ะน้องแก้ม ใช่ ตอนนี้ เป็นอะไรมา ถ้าว่ากลัวไม่อิ่มนี่ไม่กล้าแบ่งใครเลยจ้ะ ใช่ไหม หวงได้อีกต่างหาก เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ ก็พามาดูการสูตรการแกงเห็ดแบบแกงเปรอะนะจ๊ะนี่ แกงแบบเข้มข้นเลยจ้ะ นัวๆ เลย เห็ดที่ไปหามาได้นะจ๊ะ ก็หามาได้ก็แบ่งขายได้ เอามาทำกินเองได้นะจ๊ะ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ